เป็นไง นี่ก็จะกลางปี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว แป๊บๆ นี่จะจะสิ้นปีแล้ว แป๊บๆ ก็จะหมดปี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว ตั้งแต่ที่ผ่านมาไหนใครซื้อ Gaming Handheld รุ่นไหนกันไปบ้าง ตั้งแต่ ROG Ally Legion Go เอ็ม เอส ไอ Claw หรือแม้แต่รุ่นอื่นๆอย่าง Steam Deck วัน เอ็กซ์ Player หรือว่ารุ่นอื่นเนี่ยในตลาดเนี่ยมีใครซื้อรุ่นไหนกันไปบ้างครับ ถูกใจหรือเปล่าประสิทธิภาพเล่นเกมเป็นไงบ้าง แต่มีปัญหาหนึ่งที่ต้องเจอกันแน่นอน คือความจุมันไม่พอ บางรุ่นให้มาแค่ ห้าร้อยสิบสอง กิกน้อยเกินไป เพราะฉะนั้นวันนี้อัปเกรดความจุให้ Gaming Handheld ของคุณดีกว่าครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ทุกคนด้วยนะครับ ผมเจ NotebookSPEC เจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับ วันนี้นี่มาอยู่ตรงนี้เลย ไม่ได้มารีวิว เอ็ม เอส ไอ Claw นะครับ เพราะว่าเรารีวิวกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่วันนี้เลิกงามยามดีครับ จับเจ้า เอ็ม เอส ไอ Claw อัปเกรดความจุ อัปเกรดความแรง เอส เอส ดี กันดีกว่านะครับ โดยวันนี้ผมจะใช้เจ้า เอ็ม เอส ไอ Claw เป็นเครื่องเหยื่อของเรานั่นเองนะครับ และแน่นอนวางสวยๆแบบนี้แน่นอนครับลูกค้า ขอขอบคุณทาง Transcend นะครับที่เขาได้ส่ง เอส เอส ดี นะครับรวมถึง เอส เอส ดี อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาให้เราได้ทดลองมาให้เราได้ย่ำยีกับมันนะครับ ก็นี่เลยอุปกรณ์วันนี้นะครับก็จะเป็นพวก เอส เอส ดี นะครับที่จะใช้แล้วก็มีตัว enclosure นะครับสำหรับการใช้การโคลน Windows นะครับกรณีแบบเปลี่ยน เอส เอส ดี ใหม่ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลง Windows ใหม่นั่นเองนะครับตัว enclosure ตัวนี้ที่เขาให้มาก็สำคัญมากๆนะครับอย่างในตัวนี้ เอส เอส ดี ติดเครื่องของเขาขอพูดก่อนเลยนะครับว่าเจ้า เอ็ม เอส ไอ Claw เนี่ย เอส เอส ดี ติดเครื่องของเขาเป็นขนาด สองสองสามศูนย์ นะครับก็คือตรงนี้เลยที่เราจะใช้เป็นตัว Transcend นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าตัวนี้ PCIe Gen สี่ เป็นขนาด สองสองสามศูนย์ นะครับที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับ ROG Ally หรืออย่างในตัวนี้ครับ เอ็ม เอส ไอ Claw นะครับตัวนี้อ่านเขียนบอกเลยว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวครับอ่านระดับ ห้าพันทับสามพันห้าร้อย เมกะไบต์ per sec นะครับอย่างของเดิมเนี่ยอยู่ราวๆแบบ สามพัน พันหนึ่งเนี้ยมันน้อยไปนะครับตัวนี้เราจะมาอัปเกรดความเร็วความแรงนะครับโดยจะใช้เจ้า เอส เอส ดี ตัวนี้นะครับแล้วก็ผมก็จะมีอุปกรณ์ช่วยเพิ่มเติมนะครับอย่างในตัว enclosure นะครับของ Transcend ที่เขาให้มานะครับขอแกะก่อนเลย ซึ่งตัวนี้นะครับข้อดีราคาถูกสามารถเอาไปทำ external เอส เอส ดี ได้รองรับทั้ง เอส เอส ดี แบบ PCIe ทั้ง เอส เอส ดี แบบ SATA คือใครที่มี เอส เอส ดี เก่าอยู่แล้ว แล้วไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร จะเอาไปเก็บไว้ที่ไหน จะทิ้งก็เสียดายข้อมูลก็มีอยู่ในนั้น แล้วก็สามารถซื้อ enclosure แบบนี้นะครับมาทำเป็นที่เก็บข้อมูลสำรองได้อีกนะครับก็จะมีตัว enclosure มาให้นะครับแล้วก็ในกล่องเนี่ยมันก็จะมีพวกคู่มือนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีสายเชื่อมต่อนะครับที่เขาให้มาก็จะเป็นทั้ง Type A to Type C นะครับแล้วก็ Type C to Type C เพราะฉะนั้นตัว enclosure ตัวนี้นะครับรองรับกับทุกอุปกรณ์จะใช้กับเครื่องที่ไม่มี Type C ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเขามี Type A มาให้ หรือว่าจะใช้กับตัว Type C เนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าความเร็ว interface ของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบ Gigabit per sec นั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเร็วในระดับของตัว enclosure block แบบนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้ที่เราจะอัปเกรดเจ้านี่กัน นะครับจริงๆเนี่ยใน เอ็ม เอส ไอ Claw เนี่ยความจุเขาคือหนึ่งเทราไบต์อยู่แล้วนะครับการอัปเกรดในวันนี้การอัปเกรดความจุในวันนี้หลายๆคนก็บอกว่าพี่ครับแล้วพี่จะอัปเกรดความจุไปทำไมครับในเมื่อตัวเครื่องเนี่ยเขาให้มาหนึ่งเทแล้วนะครับแต่ว่าผมพูดในกรณีของเครื่องอื่นอย่างใน อาร์ โอ จี Ally เขาให้เดิมๆติดเครื่องมาคือห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์ซึ่งเอาไปลงเกมเอาไปลงอะไรเงี้ยแป๊บๆก็หมดแล้วอะลงเกมสักร้อยกิกสองร้อยกิกหมดหรือว่าเอาไปทำงานเอาไปเก็บไฟล์เอกสารหรืออื่นแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ซื้อมาแล้วแน่นอนครับมันก็ต้องอัปเกรดคือของมันต้องมีจริงๆนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะเป็น เอส เอส ดี นะครับ พี ซี ไอ อี Gen สี่ เหมือนกันนะครับแต่เป็นขนาด สองสองสี่สอง นะครับก็ form factor ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับอย่าง เอส เอส ดี form factor แบบนี้นะครับ สองสองสามศูนย์ เนี่ยมันจะเหมาะกับ Gaming Handheld คือทำมาเฉพาะสำหรับ Gaming Handheld ล้วนๆนะครับอย่างใน อาร์ โอ จี Ally นะครับหรือว่า เอ็ม เอส ไอ Claw นะครับเพราะว่าเขาใช้ เอส เอส ดี ขนาด สองสองสามศูนย์ นั่นเองนะครับแต่ว่าขนาด สองสองสี่สอง เนี่ยมันก็จะ mainstream ขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่า form factor ขนาด สองสองสี่สอง เนี่ยมันมีอยู่ในโน้ตบุ๊กด้วยนะครับกรณีใครที่ซื้อแบบนี้ไปนะครับมันไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับ Gaming Handheld อย่างเดียวจะเอาไปใช้ในโน้ตบุ๊กหรือว่าจะเอาไปใช้บน พี ซี ก็ทำได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะใช้ตัว เอส เอส ดี ตัวนี้นะครับที่เป็นขนาด สองสองสามศูนย์ แล้วก็ใช้คู่กับ enclosure แบบนี้นะครับในการโคลน Windows นั่นเองนะครับไปไปเริ่มขั้นตอนดีกว่าก่อนที่จะไปเริ่มอัปเกรดนะครับเราก็ต้องเตรียม เอส เอส ดี ของเราให้พร้อมก่อนนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือกดต้องกดใน Shopee ก่อนแล้วก็ซื้อมาก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอได้มาปุ๊บ enclosure แบบนี้นะครับที่เขาให้มาฝาหลังต้องบอกว่าวัสดุดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมแล้วก็จะผสมพลาสติกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการตกการกระแทกเนี่ยทำได้หายห่วงแน่นอนนะครับหลังจากแกะมาแล้วปุ๊บนี่ให้ดูไส้ในนะครับเขารองรับนะตั้งแต่ขนาด สองสองสามศูนย์ ไซส์เล็กสุดยัน สองสองแปดศูนย์ ไซส์ form factor mainstream ปกตินะครับใช้ได้ทั้ง เอ็ม ดอท ทู ที่เป็น พี ซี ไอ อี รวมถึง เอ็ม ดอท ทู ที่เป็น SATA ก็ใช้ได้เหมือนกันหรือว่า คี เอ็ม คี บี อะไรนี่แหละใช้ได้นะครับกับตัวนี้เลยนะครับหลังจากนั้นแกะ เอส เอส ดี ใหม่ของเรานะครับนี่อยู่ในกล่องแบบนี้เลยซึ่งถ้าสมมติหลายๆคนซื้อไปแล้วถามว่าเออพี่ครับมันไม่มีน็อตยึดเหรอพี่เขาจะมีเป็นตัวนี้ให้ครับเป็นเหมือนยางรองเล็กๆนะครับอันนี้มีมาให้ในกล่องนะครับก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวล็อกกับตัว เอส เอส ดี นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนอันนี้ผมก็ต้องมานั่งริมโต๊ะนะครับเพื่อที่จะต่อจอนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าสมมติเราเอาจากจอ เอ็ม เอส ไอ Claw เนี่ยมันอาจจะเล็กไปนะครับโอเคแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับเหมือนการติดตั้ง เอส เอส ดี ทั่วไปเลยนะครับโอเค ทีนี้เราก็กดลงอ่ะมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็เป็นไซส์สองสองสามศูนย์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับแล้วก็ใส่ตัวสองสองสี่สองแบบนี้ได้นะครับหรือว่าจะใส่สองสองหกศูนย์ สองสองแปดศูนย์ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัว enclosure ตัวนี้นะครับเขาก็จะแถมตัว thermal compound นะครับสำหรับการระบายความร้อน เอส เอส ดี มาให้ด้วยนะครับโอเคแล้วก็ปิดเลยเออดีไซน์มันดูแน่นมันดูแบบงานประกอบแข็งแรงอะ่ะ คือต้องบอกเลยว่าถ้าสมมติเนี่ย ถ้าสมมติแบบตกอ่ะลองเคาะขออนุญาตเคาะนะ คือมันเป็นอลูมิเนียมอ่ะมันเรื่องของการตกการกระแทกอะไรพวกนี้โอ้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมยางรองซึ่งสมมติกันกลัวเป็นรอยก็ใส่ยางรองนะครับเรื่องเป็นรอยนี่หายห่วงแน่นอนปึ๊บเราก็ใส่เข้าไปอ่ะเสร็จแล้วนี่ครับนี่ผม drop โชว์เลย นี่นะครับไม่เป็นไรเลยนะครับวัสดุเขาแข็งแรงอยู่แล้วนะครับแล้วก็สายเชื่อมต่อนะครับเสียบเข้าไปเลยอ่ะเสียบเข้าไปแล้วนะครับเราก็จะเจอ drive ของเรานั่นเองนะครับนี่ Windows Drive F นะครับอันนี้ขออนุญาตบอกก่อนนะครับตัว เอส เอส ดี นะครับผมได้ไปทำการเซตได้ไปทำการโคลนมาแล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อไม่ให้ระยะเวลาเนี่ยมันนานเกินไปนะครับส่วนเรื่องของวิธีการโคลนเนี่ยวันนี้ผมคงไม่เจาะลึกนะครับเพราะว่าถ้าสมมตินั่งเจาะลึกอาจจะใช้เวลานานนะครับรายละเอียดแบบลึกนะครับแอดมินก็แอดมินก็ของเราได้ทำไว้แล้วเรียบร้อยนะครับการโคลน Windows แบบไม่ลง Windows ใหม่นะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะเอาแบบคร่าวๆนะครับแบบเข้าใจง่ายก็พอนะครับโอเคอย่างตอนแรกนะครับที่เพื่อนๆซื้อมานะครับตัว Drive เนี่ยเพื่อนๆจะต้องเข้าไปทำการสร้าง Volume ให้มันก่อนนะครับใน Disk Management นะครับโอเคคลิกขวา Windows นะครับแล้วก็ Disk Management นะครับหลังจากนั้นตรงนี้เนี่ยบริเวณนี้มันจะยังไม่เป็นแบบนี้นะมันจะขึ้นเป็น unallocate อยู่นะครับเพื่อนๆจะต้องสร้าง volume ให้มันก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มทำการโคลนนั่นเองนะครับก็แบบว่าคลิกขวาแล้วก็สร้าง volume นะครับเอาเป็นว่าผมก็ทำขั้นตอนนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับโปรแกรมในการโคลน Windows ก็มีหลายตัวด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็อย่างที่แอดมินก็บอกครับของฟรีไม่มีในโลกนะครับหลายๆโปรแกรมเพื่อนๆจะต้องซื้อจะต้องสมัครนะครับ license เนี่ยจะต้อง subscription สำหรับการใช้งานแบบเต็มรูปแบบนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะใช้ตัว Macrium Reflect ในการโคลน Windows นะครับเพราะว่าเขามีตัว สามสิบ วันในการทดลองใช้งานฟรีนะครับโอเคโหลดโปรแกรมมาครับ Macrium Reflect นะครับ อ่ะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับตัว Macrium Reflect นะครับก็จะแสดงตัว Drive หลักนะครับแล้วก็ตัว เอส เอส ดี ที่เรากำลังจะทำการโคลนไปนะครับขั้นตอนต่อมานะครับการโคลนเนี่ยให้เราเลือกตัว Drive แรกนะครับ Drive แรกเนี่ยมันจะเป็น Drive หลักนะครับแล้วก็เลือกโคลนนะครับ clone disk disk นะครับแล้วก็เลือกเป้าหมายนะครับเรื่องจุดหมายปลายทางที่เราจะโคลนไปนะครับก็คือ Drive นี้นั่นเองนะครับก็คือตัว เอส เอส ดี ที่เราต่อ enclosure อยู่นะครับหลังจากนั้นกด next นะครับแล้วก็กด next ไปนะครับอันนี้คือเราต้องการที่จะ schedule ในเวลากันในการโคลนของมันนะครับอ่ะเราก็กด next ไปนะครับ next จนมันเริ่มขั้นตอนการโคลนนะครับอย่างที่ผมบอกผมไปโคลนอะไรมาแล้วเรียบร้อยนะครับเปิดใช้งานได้อย่างปกตินะครับแต่ถ้าสมมติผมนั่งโคลนตอนนี้มันจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นมันจะเสียเวลานะครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับสมมติโคลนเสร็จแล้วนะครับทำอะไรเสร็จแล้วมัน process มันอะไรเสร็จแล้วนะครับตัวความจุเนี่ยให้เพื่อนๆลองเข้ามาดูนะครับความจุเนี่ยมันก็จะเท่ากันนั่นเองนะครับอันนี้คือในเรื่องของวิธีการโคลนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยคือเราจะต้องแกะเครื่องอัปเกรดแล้วนะครับโอเค เรื่องของวิธีการโคลนนะครับอย่างที่ผมบอกผมไม่เจาะลึกนะครับใครอยากรู้รายละเอียดว่าโคลนยังไงมีแอปอะไรบ้างทำยังไงต่อนะครับแอดมินก็นะครับทำทั้งปีก่อนนู้นแล้วก็เพิ่งอัปเดตไปในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็สามารถไปดูกันได้นะครับโอเค อ๋อก่อนจะไปแกะให้ดูความเร็วเดิมของ เอส เอส ดี ตัวเดิมที่ติดเครื่อง เอ็ม เอส ไอ Claw ก่อนนี่นี่คือความเร็วเดิมของ เอส เอส ดี ติดเครื่องของเจ้า เอ็ม เอส ไอ Claw นะครับจะเห็นว่า อ่านเนี่ยอยู่ประมาณ สามพัน นะครับแล้วก็เขียนเนี่ยอยู่ประมาณ สองพันเก้าร้อย ก็ตีกลมๆว่าทั้งอ่านทั้งเขียนเนี่ย สามพัน เมกะไบต์ per sec นะครับเดี๋ยวดูกันว่า เอส เอส ดี ตัวใหม่ที่เราใส่เข้าไปอ่านเขียนเนี่ยจะเร็วกว่าเดิมหรือเปล่านะครับโอเคไปแกะเครื่องอัปเกรดเปลี่ยนของใหม่ดีกว่าครับหลังจากที่โคลนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เตรียมการในการแกะนะครับอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องรู้นะครับ เอ็ม เอส ไอ เป็นรุ่นที่แกะอัปเกรดได้ยากนะครับเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องแกะทั้งแบตนะครับแล้วก็ชุดระบายความร้อนทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าชุดการ์ดไฟฟ้าชุด เอส เอส ดี เนี่ยเขาอยู่ใต้ชุดระบายความร้อนนะครับอย่างใน อาร์ โอ จี Ally เนี่ยชุด เอส เอส ดี เนี่ยคือแกะปุ๊บแกะฝาหลังเนี่ยก็เจอ เอส เอส ดี เลยนะครับหรือว่าใน Legion Go นะครับแกะปุ๊บก็เจอ เอส เอส ดี ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในตัวนี้ค่อนข้างใช้เวลาในการแกะนิดนึงแล้วก็อาศัยความชำนาญนิดนึงนะครับโอเคเริ่มแกะเลยนะครับไปไขน็อตเลยตอนนี้ผมลองนั่งลองแกะเล่นเองนะแกะง่ายถือว่าแกะง่าย มากๆนะครับ มือสั่นมือสั่นไม่หยุด อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ใช้ เอ็ม เอส ไอ Claw อยู่นะครับน็อตบริเวณนี้ไม่ต้องไปฝืนงัดไม่ต้องไปฝืนถอนขันไปอยู่นั้นนะครับเพราะว่ามันไม่ออกนะครับอันนี้คือติดอยู่กับฝาหลังนะครับส่วนขันน็อตเสร็จแล้วนะครับมันทำอย่างนี้ได้เลยครับมันไม่ต้องมีตัวงัดหรืออะไรนะเพราะว่าน็อตเนี่ยมันเพเยอขึ้นมาแล้วอืมนี่คือข้อควรระวังคือด้วยความที่ปุ่มเปิดเครื่องเนี่ยอย่างในโน้ตบุ๊กเวลาเราปิดฝาพับเนี่ยปุ่มเปิดเครื่องมาอยู่ข้างในใช่ไหมแต่เนี้ยปุ่มเปิดเครื่องมาอยู่ข้างนอกเพราะฉะนั้นมือผมก็ไปโดนเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระวังกันนิดหนึ่งนะครับโอเค ชัตดาวน์แป๊บ นี่นะครับ ใช้มือเนี่ยใช้มือผมใช้นิ้วผมใช้เล็บ งัดได้เลยนะครับแต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะไม่ใช่แบบดึงกระชากแบบนี้อย่าเดี๋ยวมันจะพังเอานะครับโอเคต้องค่อยๆนะครับค่อยๆเพเยอนะครับนี่ ปุ๊บอ่ะง่ายมากนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคขั้นตอนต่อมาครับสำคัญมากๆสายแพรแบตเตอรี่นะครับอย่าลืมถอดออกนะครับทุกครั้งที่เราแกะเครื่องนะครับตอนดึงสายแพรเนี่ยก็อาจจะระวังกันนิดนึงนะครับ ร้อน โอเคสายแพรออกเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะต้องแกะแบตออกนะครับจริงๆถามว่าไม่แกะแบตออกได้ไหมจริงๆก็ได้นะครับเพราะว่าเราแค่ต้องแกะชุดนี้นะครับชุดระบายความร้อนด้านบนตรงนี้นะครับแต่ว่าที่ผมแกะแบตด้วยเนี่ยเพราะว่าเพื่อความสะดวกในการจับนะครับอันนี้ก็คือแล้วแต่วิธีของแต่ละคนนะครับถอดแบตไปเลย โอเคแบตออกนะครับเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง ทีนี้ชุดระบายความร้อนนะครับวิธีการแกะนะครับก็คือให้ขันน็อตนะครับพัดลมบริเวณนี้นะครับนี่เราให้กล้องนี้ดูบริเวณนี้นะครับแล้วก็บริเวณนี้นะครับอันนี้คือน็อตตัวพัดลมระบายความร้อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นไขตัวชุด heat pipe นะครับน็อตสามตัวตัวนี้นะครับบริเวณนี้นะครับอ๋อแล้วก็ถ้าสังเกตเนี่ยมันจะมีตัวเลขอยู่หนึ่ง สอง สามเนี่ยเรียงกันนะครับผมแนะนำว่าก็ให้ขันตามลำดับนะครับเพื่อการกระจายแรงกดนะครับสำหรับใครที่แกะแล้วก็เปลี่ยนซิลิโคนนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับหลังจากที่แกะน็อตแล้วก็อย่าลืมนะครับสายแพรตัวพัดลมนะครับตรงนี้ต้องแกะออกด้วยนะครับไม่ใช่ว่าแกะงัดปุ๊บดึงกระชากขาดเรียบร้อยเกม นะครับขันน็อตก่อนแล้วกัน น็อตพัดลมทั้งหมดสองตัว แล้วก็น็อตชุด heatsink นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็ชุดสาย power ของพัดลมนะครับผมก็จะมีตัวคีมตัวนี้นะครับเอาไว้แบบว่าดึงนะครับหรือว่าจะใช้นิ้วก้อยผมจะใช้นิ้วก้อยเนี่ยงัดดึงขึ้นมานะครับดึงไปเลย เรียบร้อยนะครับหนึ่งข้างแล้วก็อีกข้างหนึ่งอ่ะลองใช้นิ้วดูนะครับ ใช้คีมเถอะอย่าเสี่ยงเลยใช้คีมเถอะโอเค คีมหรือจะใช้แหนบก็ได้นะใครมีแหนบแบบว่าอุ๊ยแบบว่าใครมีแหนบนะครับเอาไว้ถอนขนรักแร้อะไรพวกนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคค่อยๆขยับออกนะครับเรียบร้อยนะครับทีนี้งานมาแล้วชุด heatsink นะครับชุด heat pipe ตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติเราเปิดเครื่องเราโคลนไปสักพักเนี่ยคือมันร้อนนะครับแล้วก็ตัว heatsink เนี่ยอาจจะแน่นนะครับแล้วก็อาจจะแกะยากนิดนึงนะครับก็ใช้วิธีการแบบว่าค่อยๆดึงค่อยๆงัดค่อยๆเปิดนะครับอย่าแบบกระชากฟุบออกไปเลยนะครับ โอเค ไวกว่าที่คิด <laughs> อ่ะเรียบร้อยนะครับชุดระบายความร้อนนะครับนี่อย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่า ดีดีนี่เครื่องซื้อเองดี <laughs> โอ้ my god my god my god เอาเทคเลยไหมล่ะพัดลมด้วยโอ้ยดีแกะออกหมดแล้วโอเคลำโพงหลุดเลยทีนี้ดีมันหลุดจากเขี้ยวนี่เป็นนี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวัง <laughs> โอเคนะครับอ่ะอย่างที่ผมบอกนะครับโหตกไปทีแม่งใจแป้วเลยโอเคอ่ะชุดการ์ด Wi-Fi นะครับบริเวณนี้นะครับแล้วก็ชุด SSD นะครับขนาด สองสองสามศูนย์ นะครับใช้ขนาด สองสองสี่สอง ไม่ได้นะครับตอนเวลาซื้อดูขนาดดีๆนะครับเพราะว่าถ้าสมมติเผลอลืมดูซื้อขนาด สองสองสี่สอง มานะครับเห็นไหม มันคนละขนาดกันนะครับ มันจะใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ แต่ถามว่ามันมีช่องข้างใต้ก็ไม่แนะนำอยู่ดีอย่านะครับ ตอนซื้อก็ดูขนาดดีๆนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น เอส เอส ดี เดิมของเขานะครับ ขนาดหนึ่งเทราไบต์นะครับ เป็น พี ซี ไอ อี Gen สี่ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ชุดซิลิโคนนะครับ พัดลมระบายความร้อนอื่นๆนะครับ ก็โอ้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนซิลิโคนด้วยเนี่ย โอเค ทำการเปลี่ยน เอส เอส ดี นะครับ อ่ะ ปกติเนี่ย เวลาเราขันน็อตยึดตัว เอ็ม ดอท ทู เนี่ย พอเวลาเราขันน็อตออกปุ๊บ ตัว เอ็ม ดอท ทู เนี่ย มันจะเด้งออกใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ยมันยังติดอยู่กับบอร์ดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องค่อยๆงัดขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อให้มันเผยออกนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนเอาออกมันจะยากนิดนึงนะครับ อืม แต่ก็ง่ายได้นะครับ เรียบร้อย เอส เอส ดี ของเรานะครับ อย่าเพิ่งโยนทิ้ง อย่าเพิ่งโยนทิ้ง อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ ยังมีค่ายังใช้งานได้อยู่นะครับ อันนี้เก็บไว้นะครับ ของเก่าไปของใหม่มานะครับ เอส เอส ดี ที่เราเพิ่งโคลนไปพระเอกของเรา Transcend นะครับ ใส่แทนที่เข้าไปนะครับ พื้นที่มันค่อนข้างจำกัดนะ อาจจะต้องแบบงานประณีตนิดนึงนะครับ จังหวะนี้เนี่ย อึ๊บ ดัน โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขันน็อตกลับเข้าไป อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยน เอส เอส ดี ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เอส เอส ดี ของเราเข้าที่แล้วนะครับ พร้อมที่จะทำการประกอบกลับคืนเหมือนเดิมนะครับ ส่วน เอส เอส ดี เก่านะครับ ไม่ต้องน้อยใจไป เข้าไปอยู่ใน enclosure นะครับ สามารถเอาไปทำเป็น drive เก็บข้อมูลสำรองแบบพกพาได้อีกนะครับ อ่า ใส่เข้าไปเลย นี่ เขาเรียกการ reuse นะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ปิดกลับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้วิธีการเก็บ ผมก็จะทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละ แล้วก็เรียกคนอื่นมาเก็บ ไม่ใช่นะครับ วิธีการประกอบกับนะครับ ก็อันไหนสุดท้ายก็อันนั้นเป็นขั้นตอนแรกนะครับ ก็ใส่ชุดระบายความร้อนนะครับ ใส่แบต ใส่สายแพร ใส่ต่างๆนะครับ ก็เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นข้ามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูผลทดสอบตัว เอส เอส ดี ว่าความเร็วเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นขนาดไหนครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แกะอัปเกรดเปลี่ยน เอส เอส ดี ใหม่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ความเร็วเป็นยังไงบ้างครับ ซึ่งแน่นอนผมทดสอบมาให้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับ เอส เอส ดี ตัวใหม่ Transcend ที่เราใส่เข้าไปนะ พี ซี ไอ อี Gen สี่ นี่คือความเร็วของเขาครับ ความเร็วการอ่านนะครับ ห้าพันเก้าสิบสอง เมกะไบต์ per sec นะครับ ส่วนการเขียนก็ สามพันห้าร้อยสามสิบสาม เมกะไบต์ per sec นะครับ ก็เรียกได้ว่าตรงกับที่เขาเคลมนะครับว่า เอส เอส ดี ตัวนี้อ่านเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน เมกะไบต์ per sec แล้วก็เขียนอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เมกะไบต์ per sec นะครับ ส่วน Random Read เนี่ยก็จะอยู่ระดับ สี่ร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็ สองร้อยหกสิบแปด เมกะไบต์ per sec นะครับ ส่วนของเดิมมาให้ดูของเดิมแยกเลย ฝั่งซ้ายคือ เอส เอส ดี ของ Transcend ส่วนฝั่งขวาคือ เอส เอส ดี เดิมนะครับเป็นไง การอ่านการเขียน Sequential Read เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ Random Read เนี่ยอาจจะต่างกันประมาณหนึ่งอยู่นะครับ อาจจะช้าอาจจะเร็วนะครับ อันนี้คือตัว Random Read นะครับ แต่เป็นว่า Let's say โดยภาพรวมความเร็วการอ่านดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเอาไปใช้กับ Gaming Handheld แบบนี้นะครับ หรือเอาไปใช้กับโน้ตบุ๊ก เอาไปใช้กับ พี ซี การอัปเกรด เอส เอส ดี ดีกว่าแน่นอนนะครับ ยิ่งใครที่ยังใช้ฮาร์ดดิสก์จานหมุนอยู่นะครับ ลองพิจารณา เอส เอส ดี Transcend สักตัวหนึ่ง แล้วคุณจะรู้เลยว่าคอมใหม่โดยที่ใช้เงินแค่หลักพันมีอยู่จริงครับ ส่วน เอส เอส ดี ตัวใหม่นะครับ เราก็ใช้งานอะไรปกติเรียบร้อยนะครับ ส่วน เอส เอส ดี ตัวเก่าเนี่ยเราก็สามารถเสียบนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานนะครับ เอาไปเสียบเครื่องอื่น เอาไปอ่านข้อมูลกับเครื่องอื่นได้นะครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับ สมมติ เอส เอส ดี เก่าเราจะไม่เก็บข้อมูลอะไรแล้ว เพราะเราโคลนอะไรมาเรียบร้อยหมดแล้ว เราสามารถทำการ format ทั้งหมดได้เลยนะครับ ให้มันเหลือแค่ drive เปล่าอย่างเดียวนะครับ นี่มันก็จะมาหมดเลยนะ ไฟล์ Windows ไฟล์อะไรต่างๆเนี่ยที่เราโคลนมานะครับ มันก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเราก็จะต้องไป format กันอีกทีหนึ่งนะครับ หรือใครจะใช้เป็น เอส เอส ดี สำรองแบบว่าพี่ผมไม่อยาก format ใช้เป็น เอส เอส ดี สำรองก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ ทั้งตัว enclosure นะครับ ที่สามารถเอาไปใช้เป็น external เอส เอส ดี สำหรับการเก็บข้อมูลสำรองนะครับ หรือจะใช้ในการโคลน Windows แบบนี้นะครับ ในกรณีที่เราเปลี่ยน เอส เอส ดี ตัวใหม่นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องลง Windows ใหม่เลยครับ อ่ะไปยังไงบ้างครับกับการอัปเกรด เอส เอส ดี นะครับให้ Gaming Handheld นะครับหรือเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับการอัปเกรดเครื่องโน้ตบุ๊กเครื่อง พี ซี ของเพื่อนๆเองนะครับโดยวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะครับทาง Transcend นะครับที่เขาได้ส่ง เอส เอส ดี มาให้นะครับส่งตัว Enclosure มาให้เป็นอุปกรณ์ในการโคลน Windows นะครับก็เรียกว่าสะดวกมากๆนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะต้องผ่าน เอส เอส ดี หรือไม่ก็ แรมของ Transcend มาอย่างน้อยสักตัว สอง ตัวนะครับก็เรียกว่าเป็นของดีอีกอย่างหนึ่งนะครับราคาถูกของดีนะครับซึ่งโดยปกติแล้วก่อนหน้านี้ย้อนเข้าไปสักปี สอง ปีที่สมัยโน้ตบุ๊กเกมมิ่งให้แรมเริ่มต้นมาแบบแปดกิกเนี้ยแล้วเราอัปเกรดในการทดสอบเป็น สิบหกกิกแรมที่เราอัปเกรดไปอ่ะส่วนใหญ่ที่เราจะใช้คือ Transcend นะครับเพราะว่าหนึ่งคือราคาถูกแล้วก็ใช้งานได้ดีอีกด้วยนะครับอันนี้คือมาอวย ซึ่ง product ของเขานะครับทั้งแรมทั้ง เอส เอส ดี มีหลายตัวให้เลือกมากๆนะครับยิ่งในปัจจุบันนี้นะครับที่ Gaming Handheld เนี่ยมันเริ่มเป็นกระแสนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยให้ความสนใจให้ความนิยมซื้อมาใช้งานกันเริ่มกันหลากหลายมากขึ้นนะครับเขาก็ออกตัวที่เป็น เอส เอส ดี ไซส์ขนาด สองสองสามศูนย์ นะครับที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับ Gaming Handheld แบบนี้นะครับไม่ว่าจะ อาร์ โอ จี Ally นะครับ Legion Go เอ็ม เอส ไอ Claw นะครับ Steam Deck วัน เอ็กซ์ Player หรือว่าเครื่องเกมอื่นๆเนี่ยก็ทำมาให้รองรับการใช้งานเลยนะครับหรือแม้แต่ขนาด สองสองสี่สอง นะครับที่ใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับในตัวนี้ใช้ใน Gaming Handheld บางรุ่นนะครับรวมถึงโน้ตบุ๊กบางรุ่นก็มีใส่ตัว เอส เอส ดี ขนาด สองสองสี่สอง มาให้นะครับอย่างล่าสุดไปย้อนดูกันได้ตัว Lenovo แอล คิว ปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวนั้นก็เป็น เอส เอส ดี ขนาด สองสองสี่สอง นะครับแล้วก็ใส่แบบ สองสองแปดศูนย์ ก็ได้นะครับสำหรับใครที่ สองสองแปดศูนย์ อาจจะใหญ่ไปจะซื้อ สองสองสี่สอง แบบนี้ไปใส่ก็ได้เหมือนกันนะครับส่วน Enclosure Box แบบนี้นะครับข้อดีของมันเลยคือสามารถเอาไปใช้ทำเป็น external เอส เอส ดี พกพานะครับสำหรับการเก็บข้อมูลได้นะครับสำหรับใครที่มี เอส เอส ดี เหลือไม่ได้ใช้นะครับสามารถเอามาใช้กับตัวนี้ได้หรือในกรณีอย่างวันนี้นะครับอยากจะเปลี่ยน เอส เอส ดี นะครับแต่กลัวว่าจะต้องลง Windows ใหม่จะต้องยุ่งยากอุปกรณ์ก็ไม่ค่อยมีนะครับตัว Transcend Box ตัวนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์มากๆนะครับแถมยังใช้งานได้ทั้ง เอ็ม ดอท ทู ที่เป็น พี ซี ไอ อี นะครับรวมถึง เอ็ม ดอท ทู ที่เป็น SATA ด้วยนะครับก็เรียกว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับสำหรับใครที่มี เอส เอส ดี ตัวเก่านะครับไม่ได้อยากทิ้งแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรก็สามารถเอามาใช้เป็นที่เก็บข้อมูลสำรองได้นั่นเองนะครับเพราะว่า external เอส เอส ดี สมมติซื้อ external เอส เอส ดี ตัวหนึ่งเลยนะราคามันก็ระดับ สามสี่ พันแล้วแต่ตัวเนี้ยราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุณไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อ external เอส เอส ดี แบบนั้นก็ได้นะครับซื้อแบบนี้มาแล้วก็ใช้ตัว เอส เอส ดี ที่มีอยู่แล้ว combo กันแบบนี้ก็จะได้ตัวที่เก็บข้อมูลสำรองเป็น external เอส เอส ดี เหมือนกันเลยนะครับส่วนตัววันนี้พระเอกของเราที่เราใช้ในการอัปเกรดไปนะครับ เอส เอส ดี พี ซี ไอ อี Gen สี่คูณสี่ไซส์ขนาด สองสองสามศูนย์ ตัวนี้นะครับจำนวนหนึ่งเทราไบต์นะครับความเร็วการอ่านการเขียนเนี่ย ห้าพันทับสามพันห้าร้อย เมกะไบต์ per sec นะครับซึ่งทดสอบจริงก็ได้ตามที่เคลมสเปคเอาไว้เลยนะครับส่วนเรื่องของราคาแน่นอนอยากฟังราคาแล้วนะครับตัวนี้ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับหลายคนก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเออพี่ครับ เอส เอส ดี แค่เทเดียวทำไมมันตั้ง สี่พัน ครับอย่างแรกก็ต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่า form factor สองสองสามศูนย์เนี่ยมันเป็น form factor ที่มัน unique มากๆนะครับออกแบบมาเฉพาะสำหรับตัว Gaming Handheld แบบนี้นะครับมันไม่ได้แบบว่า mainstream ระดับแบบ สองสองแปดศูนย์ หรือว่า สองสองสี่สอง เนี่ยที่ราคามันอาจจะ drop ลงมานะครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหา เอส เอส ดี เอาไว้อัปเกรด Gaming Handheld ของเพื่อนๆนะครับ อาร์ โอ จี Ally Legion Go นะครับเราก็รู้สึกว่าความจุไม่พอความเร็วการอ่านมันน้อยไปก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับในรหัส Transcend นะครับ สามหนึ่งศูนย์ เอส ตัวนี้นะครับส่วนถัดมานะครับ up size ขึ้นมานะครับขนาด สองสองสี่สอง ในรหัส สี่หนึ่งศูนย์ เอส นะครับตัวนี้ก็ความจุสองเทราไบต์นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้ร่วมกันกับโน้ตบุ๊กหรือแน่นอนครับก็ใช้งานกับ พี ซี ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วน Gaming Handheld เนี่ยก็จะมีเฉพาะบางรุ่นนะครับอย่างใน Legion Go เนี่ยเขาจะใช้ตัว เอส เอส ดี ขนาด สองสองสี่สอง นะครับส่วนใน อาร์ โอ จี Ally เนี่ยจะใช้แค่ขนาด สองสองสามศูนย์ นะครับร่วมกับตัว เอ็ม เอส ไอ Claw ที่เป็นขนาด สองสองสามศูนย์ เหมือนกันนะครับส่วนในตัวนี้ Lenovo เนี่ยมีขนาดนี้เยอะมากนะครับแล้วก็โน้ตบุ๊กบางรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาซื้อโน้ตบุ๊กนะครับหรือว่าซื้ออุปกรณ์อื่นๆเนี่ยดูขนาดไซส์ขนาดของตัว เอส เอส ดี นะครับก่อนที่จะทำการซื้อ เอส เอส ดี นั่นเองนะครับอย่างในตัวนี้สองเทราไบต์ถ้าเป็นปกติเนี่ยราคาก็อาจจะอยู่สักประมาณ สองพัน สามพัน นะครับแต่ตัวนี้ราคา แปดพั พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับ เอส เอส ดี ความจุขนาด สอง เทราไบต์ในขนาด สองสองสี่สอง นั่นเองนะครับ แต่ว่าสมมติ แปดพัน แรงไปเขามีนะครับความจุอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง เทราไบต์นะครับหรือว่า ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับซึ่งตัว ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เนี่ยราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็สำหรับใครที่ใช้ความจุไม่เยอะใช้เก็บเอกสารเล็กน้อยนะครับก็สามารถอัปเกรดตัวเริ่มต้นอย่างตัว ห้าร้อยสิบสอง กิกก็ได้นะครับแต่ว่ายุคนี้ <laughs> มันก็ต้อง หนึ่ง เทราไบต์จัดเต็มไปเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับพระเอกของเรา Transcend ในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกทีหนึ่งขอขอบคุณหลายรอบมากๆนะครับที่ส่งสินค้าส่งที่เขาได้ส่งของมาให้เราได้อัปเกรดมาให้เราได้ลองเล่นกันดูนะครับสุดท้ายนี้นะครับใครที่เคยใช้แรมเคยใช้ เอส เอส ดี ของ Transcend กันบ้างครับลองเม้นมาสักหนึ่งตัวว่าเคยใช้แรมรุ่นนี้เคยใช้ เอส เอส ดี ตัวนี้ใช้งานเป็นยังไงบ้างชอบไม่ชอบยังไงใน Transcend ก็ลองมาพูดคุยแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมเจโนสเปคขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ